I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับ 24 Pay เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม PC อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆ ที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ www.24pay.in.th สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่คีร่ากันนะครับก็วันนี้ก็จะมาให้ดูการเดินเกมของคีร่าใน patch นี้นะครับคีร่าเนี่ยก็ยังคงเป็นป่าที่เก่งเหมือนเดิมนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นป่าอันดับ top tier เลยนะ ที่มันน่าหยิบมาเล่นนะครับผมคิดเลยไม่ออกก็หยิบคีร่าได้นะครับเพราะตัวของคีร่าเนี่ยมันก็เล่นได้กับทุก draft นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ solo rank เก่งนะครับผมก็ในเกมนี้ผมก็กดมาคนเดียวเนาะก็เป็น solo rank นะครับแล้วก็ได้เล่นป่านะครับผมก็มีหลายคอมเมนต์แหละทุกคนขอคลิปคีร่าเข้ามาอยากเห็นคีร่า patch นี้นะครับก็ไม่ค่อยได้จับสักเท่าไหร่นะสำหรับป่านะครับผมถ้ามันทื่อๆไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจะเริ่มฟาร์มจากred นะครับผมก็ต้องบอกว่าเริ่มฟาร์มจากเลน carry เนาะจะไปจบเลน offlane ครับเพราะผมจะไปเผื่อได้ gank เลน offlane แล้วก็เผื่อได้พา offlane มาเล่นมังกรด้วยนะครับตรงเนี้ยเพื่อนเราเนี่ยเขาไม่กลับกลางใช่ไหมเราก็ take wave นี้ไปได้เลยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็ให้เขาเล่นล่างต่อเลยผมไม่น่าจะ combo เพนตายนะแล้วเขามาเยอะด้วยทุกคนโอเคให้เขาไปก่อนนะเขาจะได้ไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ดึง creep เข้าพุ่มนะครับฟอร์เรนไม่น่าจะตายนะผมว่าโอเคเรารีบฟาร์มครับเลนกลางนี่ผมต้องไปรับอีกแล้วป่ะผมไม่อยากรับเลยนะเพราะว่ากลัว mage เขาจะไม่มารับ creep จริงๆหรอโอเคเหมือนเขาจะแลกเลนกันเคลียร์นะครับผมโจ๊กเคลียร์กลางยูเอเคลียร์ล่างนะคือผมแค่อยากให้ยูเอเขาเลเวล4ด้วยนะครับมาได้อยู่นะโอ้ไม่ตายหรอโอ้โหหรือว่าเก็บเลือดหลังป้อมหรือไม่ก็กดเพิ่มเลือดทุกคนไม่งั้นน่าจะตายนะเลือดเท่านั้นอ่ะช่วยเราลำได้ปะฟลอเรนติโนโอเค อยากรีบเคลียร์รีบไปอ่ะเพราะว่าผมกลัวโดน invade red นะครับ ว่าเราเริ่มฟาร์มจาก red เนาะ แต่โอเคครับเพื่อนเราไม่ได้เสียล่างถ้าเกิดเพื่อนเราแบบแพ้ fight นะผมน่าจะโดน invade red แน่นอน เขาผลักนะถ้าเกิดเขาไม่ผลักนี่ มีโอกาสฆ่าได้อยู่ถ้าเกิดแบบมีลุ้นติดคีย์สักทีสองทีนะครับผม ก็ไล่ timing การฟาร์มใหม่ครับถ้าเกิดเราเริ่ม red ใช่ไหมก็ ฟาร์มจบ gank ทีหนึ่งทำเกมทีหนึ่งแล้วก็กลับมาไล่ timing ป่าใหม่นะครับมันก็จะวนๆแบบนี้นะวิธีการฟาร์มนะ หรือถ้าเกิดแบบ เราได้ชนะ fight เราอาจจะเข้าไปเวทป่าเขาก็ได้เราจะไม่กลับสมมติว่า ผม ฟาร์มจบใช่ไหมถ้าเราชนะ fight เนี่ยเราก็อาจจะรอเวทหรือว่าดักเอาป้อมก็ได้ถ้าเกิด creep ล่างมันเกิดก็ยังไม่ต้องมาก็ได้ เราหา object เพิ่มเติมก่อนเช่นป้อมหรือว่าไปเวทป่าเขาหรืออะไรเงี้ย อ่ะก็ต้องดู เกมตอนนั้นอีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเราจะเลือกอะไรนะครับแบบให้เราแบบ ได้เปรียบมากที่สุดเนาะ ก็ไม่ได้แปลว่าแบบสมมติว่าถ้าเราฟาร์มจบบน gank ทีหนึ่งฆ่าได้ creep เกิดต้องกลับมาฟาร์ม ก็ไม่ใช่แบบนั้นเนาะมันก็ต้องดูไปตามเกมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะเล่นวน timing เรื่อยๆนะครับผม แต่ถ้าเกิดยังไม่มีอะไรต้องทำก็เล่นวน timing เรื่อยๆได้นะครับ ตรงนี้ผมจะรอเล่นบนนะถ้าเกิดเราฆ่าอันเลนได้เราก็มีโอกาสได้ป้อมแต่อันเลนเนี่ยมันอยู่ในป้อมทุกคน แล้วอันเลนเนี่ยมันมี skill อันตรายคือ ulti มันสามารถหลบการโจมตีต่างๆได้นะครับก็ อันตรายทุกคนถ้าเกิดเข้าไปฆ่าอันเลนในป้อมนะ เพื่อนมีการแจ้งครับว่าเอลซูเนี่ย hack map นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ชัวร์เหมือนกันผมยังไม่เห็นเนาะแต่ตรงนี้ผมเดินมาทำเกมครับ ตีเพนให้ตายครับผมว่าได้เพนอย่างนี้สวยเลย ก็เดี๋ยวเลสเราขึ้นเนาะก็เดี๋ยวไล่ timing เหมือนเดิมครับ แต่ชิ้นต่อไปก็จะเป็นดาบแซดนะครับผมดาบแซดนี่เอามาเร่งฟาร์มแล้วก็มาเร่ง damage นะครับ เอลสู hack 100% เพื่อนรายงานมาแบบนี้นะครับผม อาจจะจริงก็ได้นะ ผมดักครับ ว่ายังไงเนี่ยเขาจะต้องเดินล่าง โอเค1 คิว เขาสไลด์ เห็นปะเราก็ต้องดูไปตามเกมคือเมื่อกี้เนี่ยผมเห็นเขาเคลียร์กลางเสร็จใช่ปะเคลียร์กลางเสร็จอ่ะเขาจะชอบเดินล่างกันนะครับเดินไปเล่นกับ carry อะไรเงี้ยอ่ะผมก็ลองดักดูนะครับ เห็นปะผมจะไม่ฟาร์มเสร็จแล้วก็ขึ้นไป blue นะเพราะว่าเห็นตรงเนี้ยมันน่าจะได้เปรียบมากกว่า ก็เลยเล่นตรงนี้นะครับอ่ะอันเนี้ยคือจังหวะเกมการอ่านเกมค่อนข้างสำคัญนะเล่นป่า พอเล่นลึกขนาดนั้น ผมก็ไม่น่าจะไปซ้อนนะครับ ถ้าจะไปจับก็คือไปจับคนที่แบบ สุดอะ อย่างเงี้ยคือเขาน่าจะใช้ ulti ละ โอเค เก็บตกไฟไป หลบครับ สู้ไหวไหม อยากลองอ่ะ โอ้โห ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่ ก็ได้อยู่ แต่ว่า damage ผมหมดแค่นั้นละทุกคน ไม่มี skill เล่นต่อละ ยูเอสั่งโจมตีนะ ตรงนี้ก็เอาป้อมบนเลย อัพเพนตายด้วยนะครับ ยูเอมาปิดนะเมื่อกี้นี้ เอาสวยดิ อย่างนี้ ถือว่าสิ่งที่เราลองทำลองเล่นเนี่ยมันไม่สูญเปล่า ถ้าเกิดเรามีตัวแข็งเนี่ย เราสามารถลองเล่นดูได้นะครับ ถ้ามันสำคัญมันฉุกเฉินอย่างเงี้ยก็กดแข็งครับ กดแข็งเพื่อรอ skill กลับมานะครับผม แล้วก็ใช้หนีหรือว่าใช้สวนอะไรก็ว่าไปนะ เก็บ object ให้ทีมครับ รูปเกมตอนนี้ถือว่าดีเลย พลาดได้ปะ ไม่น่าจะได้เนี่ย โป๊ะหนึ่งที เรามี skill ไว้หลบครับ ถ้าเกิดเพนพุ่งมาก็แค่หลบ ขอเล่นแล้วกัน เสี่ยงอยู่นะช็อตนี้ เพราะผมไม่เหลือ skill ไว้หนีละ ถ้าเกิดไม่ได้คือเสี่ยงอยู่ ถอดเลือดสักนิดนึง <laughs> ทีมเราพิมพ์กันใหญ่เลยทุกคน สงสัยน่าจะจริงนะผมว่าอะไรเงี้ย ยืนยันจากหลายเสียงเลย <laughs> พอเลนบอกเคกูเชื่อละ <laughs> ผมว่าชัด คือมันแบบโจ่งแจ้งขนาดนี้เหรอ แบบไม่เก็บทรงเลยใช่ไหม เราทำเกมต่อครับ เพราะว่าเรามีบูเนาะ ผมก็เลยไม่ได้ไปฟาร์มบู แล้วตรงนี้มันได้เล่นไง1 kill น่าจะได้ต่อครับ ulti ยัง โอเค ulti ละ รอเหยียบครับ อีก1 kill ครับผม เกมเรานำนะ combo ยังไงก็แรงครับ skill 2 Keera เนี่ยคือใช้เอาไว้หลบการโจมตีต่างๆได้นะครับ อย่างเงี้ยคือเราคุมเกมได้แล้วเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องกลับไปวน timing เหมือนเดิมก็ได้ เพราะว่าเราจะใช้ buff จากฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็คุม map เก็บ buff ฝั่งตรงข้าม ฟาร์ม creep ฝั่งตรงข้ามนะครับผม ให้เขาหาเงินยากๆนะ แล้ว Keera เนี่ยเป็นตัวที่ถ้ารวยแล้ว โหดมากนะครับ มันหยุดยากนะ ตัวอย่าง Keera เข้ามาเหยียบใครก็ตายอ่ะ คิ้วด้วยนะครับผม ulti Keera เนี่ยถ้าเกิดเดินเข้ากำแพงหรือว่า เข้าไปในป้อมอะไรเงี้ย มันก็จะ กันสถานะเนาะ อันนี้คือเสริมไว้นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ แต่ผมคิดว่าก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะ <laughs> Keera ถ้าเกิดเข้าพุ่ม ไม่สิ ถ้าเกิดเข้าหินหรืออะไรเงี้ย จะมีต้านสถานะนะครับ ถ้าเกิดเอลสุซูมาตรงนี้ผมว่าชัด ชัดเจนครับ <laughs> เออแน่ โอเค ชัดละ โอ้จริงทุกคน คือมันไม่มีอะไรมาเห็นผมนะแต่ว่าคือเขาซูมมาได้อะ พิรุธสุดๆไหลต่อเลยครับ skill ยังไม่มา ไม่น่าจะได้แล้วเล่นต่อนี่ไม่น่าจะดีเท่าไหร่ คีร่านี่เป็นตัวที่ไม่ต้องกลับบ้านสังเกตปะเกมนี้ผมยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะเพราะว่าคีร่ามันมี passive ดูดเลือดนะครับผม ก็ฟาร์มได้เรื่อยๆไม่ต้องกลับบ้านนะแล้วเกมนี้เรากำลังจะจบอะเด้ ผมเหยียบตาย โอ้เจ็บ ขอเติมเลือดก่อนแล้วกัน เอลสูผมไฮเอลสูตัวที่มันไม่เก็บทรงเลยวะขนาดฝั่งตรงข้ามจี้ขนาดนี้คือ มันก็ยังยิงอย่างเดียวอะ แบบมืดก็ยิงแต่เขาไม่ตอบโต้นะ เอ้ยเพน กดแข็งไปเอาชัวร์ครับ เหยียบ ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร คลิปจะเข้านะ แต่เขาเกิดหมดเลยเด็ผมว่าไม่น่าจะเสี่ยงเท่าไหร่ เลือดผมไม่ค่อยพร้อมด้วย จบได้จบครับพี่ ยังจบไม่ได้เนาะใจเย็นพี่ชาย น่าจะเตือนสติแหละทุกคนเขาไม่ได้ว่าอะไรหรอก แค่แบบถ้ามันจบได้ก็จบนะเพื่อน อย่ายื้อ รวมจบ <laughs> จริงๆทำคลิปสองทางได้นะแต่ว่าเพื่อนจะรวมเล่นแล้วเด็ก เพื่อนรวมเล่นผมก็ต้องไปแล้วครับ ยังไม่ได้ตัวแข็งเลย มันเล่นนะ ค่อยๆโฟกัสไปทีละตัวครับ เราไหว หักเหรอ หักแล้วไงล่ะครับพี่ผมก็เหยียบใส่อยู่ดี จึ๊บเรียบร้อยครับ ไม่ตาย กดผนิตเลย แล้วเหลือพี่เอลสุ คนดีคนเดิมของน้องๆ ที่ออกมาสิพี่ จึ๊บหลบ เฮ้ยมันจริงตีพี่เราตายเลยว่ะทุกคนผมไม่อยากเสี่ยงเพื่อนตีบ้านได้ปะ สจวตคุง จึ๊บโจ๊ะโจ๊ะเรียบร้อยครับผม GG ครับเกมนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของคีร่าครับถ้าเกิดเราเล่นได้ตาม timing ครับเล่นไม่มั่วไม่หลุด ไม่หลอนแล้วก็ไม่ฝืนเนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เก็บดาวได้ง่ายนะไม่เป็นป่าตัวหนึ่งที่ เล่นได้แทบจะทุกเกมนะผมว่ามันก็เจอได้แทบจะทุกดาวเพราะว่าตัวมัน มี skill แบบค่อนข้างคล่องตัวหาเงินก็เก่งครับ เพราะว่ามันมีดูดเลือดไงมันเจ็บจาก fight มาเงี้ยคือมันก็ไม่ต้องกลับบ้านก็แค่ฟาร์มบน timing ไปเงี้ยเลือดก็กลับมาเต็มหลอดละ ก็เงินมันก็จะไวเพราะว่ามันไม่ต้องกลับบ้านแต่ถ้าเราไปเล่นพลาดเข้ามั่วแล้วก็เล่นตายบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็อาจจะทำให้เราจนได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราเล่นแล้วเราไม่จนเราเล่นรวยเนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่คุม map ดีมากๆเลยอย่างในเกมเนี่ย เขาแบบใครที่ออกมาฟาร์มเนี่ยก็เจอผมฆ่าเรื่อยๆนะครับผมเขาก็ออกมาฟาร์มนอกบ้านไม่ได้ แล้วเราก็ยังไปแย่งเขาฟาร์มอีกนะครับผมยิ่งทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยหาเงินยากเข้าไปอีกนะครับดูเงินผมดิผมเงินหมื่นเพนเงินแค่ 6,000 นะครับผม ซึ่งเพนเนี่ยแทบจะไม่มีที่ฟาร์มเลยนะครับเข้าป่ามาก็ไม่ได้เข้าป่ามาก็เจอผมคุมแหละนะครับผมก็ว่า ulti ของมันเนี่ยวิ่งไวด้วยนะครับแล้วก็วิ่งทะลุกำแพงด้วยมันก็เลยแบบคุม map ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ Keera เนี่ยก็เลยเป็นหนึ่งตัวที่เอามาแบก rank ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ในเกมนี้ด้วยนะครับผมเราก็เจอกับเอลสุที่ใช้โปรด้วยนะ โปรเนี่ยในตอนนี้คือใน rank สูงๆเนี่ยก็เจอบ่อยมากๆนะครับผมคนใช้โปรเยอะมากครับทั้งโปรทั้งปั๊ม rank นะครับผม ซึ่งก็ผมว่า rank สูงๆเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ได้มีโปรก็สนุกนะแต่ถ้ามีโปรมันก็เริ่มไม่สนุกแล้วนะครับผมดักอะไรก็ยากครับรู้ไปหมดเลย นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางการเล่น Keera ใน patch นี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ